สวัสดีค่ะพ่อเซียนนาข่าค่ะ
เออดีไงล่ะ
โอ้ มื้อนี้ แหกหมานคือสิหมานคักหมานแน่เนาะมื้อนี้เนาะ หลังจากรัฐบาลไทยออกแล้วเนาะค่ะมาตามต่อของพ่อเซียนนาข่าเลข ไทยพ่อนี่ โอ้สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ เข้าสี่ล่างเนาะพ่อเนาะเลขวิ่ง
อืม
พันเลื่อมให้ทั้งช่องเหมือนสี่แปดพันบ่ให้ไปให้สี่เก้าเนาะจับผิดบ่พ่อ
อืม จับบอกดูยังก็มาขำไปว่าถ้าสี่เจ็ดสี่เก้าบัดสี่แปด ว่าเป็นพ่อว่าเป็นโต พ่อให้โตพ่อก็ดีใจหมดถือแม่มึงโจถือแล้วลางตรงๆเลยสี่แปดบัด บัดเบิ้งตัวไรสดบัดว่าบ่มีแต่สี่เก้านี่อ้าวสนอก
ลืมสี่แปดเนาะ
เออ
เอามาตามละเล่าต่อเนาะค่ะพ่อไทยเฮาจังไปว่ากันใหม่บัดนี้
อืม
ลาวนี่วิ่งรูดหกกับเก้าเนาะเข้าเก้าเนาะค่ะ อ่างวดวันที่สามสิบล่าสุดนี้คือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สามเก้าเลขมันออกเนาะสามตัวศูนย์สามเก้าสองตัวเจ็ดศูนย์ ลางวิ่งรูดหกกับเก้าเก้ามาเต็มเต็มนะคะ ซ้ายอัน อันนั้นสุดวิ่งนี่เก้าศูนย์สามปุ่นกอดกันเข้าเต็มเต็มเลย เก้าศูนย์สาม
เออ
บัดนี้จับคู่ให้ที่เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเข้าเจ็ดศูนย์ตรงๆเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์ล่างมันเต็มๆอุบลอุบลก็ไปอีกศูนย์เจ็ดเป็นตัวกลับเนาะค่ะนี่ โอ้ เข้าดีนะทั้งอุบลอุดรได้เมิดเนาะค่ะอันคลิปนี้เนาะ เจ็ดศูนย์ เลขเก้า ออกศูนย์สามเก้าเดี๋ยวขอเบิ่งงวดที่แล้ววิ่งรูดงวดที่แล้วกับเข้าเนาะค่ะพ่อ วิ่งรูดสี่กับห้าก็เข้าหลักร้อยเข้าสี่เนาะค่ะ สามสี่สามเก้าเลขออก แต่ว่าจับคู่กับ อ่าพลาดไป มันออกสามเก้าข้ามไปอีกละสี่เก้าวะนี่ สี่แปดสี่เก้า สามเก้าบ่หลักสามบ่มีแม่นบ่ อ๋อบ่มีหลักสามในตารางอืม ยี่สิบหกนี่พลาดไปนะคะ ยี่สิบสามนี่เข้าหลักร้อยแล้วก็จับคู่นะคะ ยี่สิบเอ็ดมกราเข้าหลักร้อยแล้วก็เข้าจับคู่เนาะ จับคู่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ แล้วก็ สิบเก้ามกราเข้าหลักร้อยเนาะค่ะ
เอา คือ เออว่าเว้น ว่าไงโจ
บัดนี้ก็สิบหกมกราสี่แปดไปอุบลเนาะค่ะ
อืม
อ่าสิบสี่มกราเขาวิ่งลูดอ่ะลักร้อยเขาดีของพ่อเซียนนาข่านี่ ตามต่อได้พอบ่นี่
อืม
บัดนี้วันที่งวดที่สิบสี่เนาะค่ะสิบสี่ของปีหกเก้า เริ่มใหม่ พ่อเซียนนาข่าเนาะค่ะ ลาว อันนั้น เบิ่งข่าวบ่เสียงดังๆ
บ่หลานมันมาตั้งแต่ขายของมาเลยมาเอิ้นหาอยู่นี่
บ่แม่นเสียงอัน
เออเสียงข่าว
ทีวีเห็นไหม เอาบัดนี้ของอ่า วันที่สองเนาะค่ะ สองกุมภา หกเก้าเนาะค่ะ วิ่งรูดตัวไหนค่ะพ่อ
วิ่งรูดหนึ่งกับสี่
หนึ่งกับสี่เนาะค่ะหลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อยแปดกับเก้า
แปดกับเก้านะคะวิ่งค่ะพ่อ
เลขวินมีหนึ่งมีสี่มีห้า
ค่ะ
มีแปดมีเก้ามีสองมีสาม
อืมมากเข้าไป อันตัวหายไปก็สิออกอีกหรือเปล่าเนี่ยตัวได้หายไป
มันออก ออกหรอกคือว่างั้นมันบ่มาดอก ว่างั้นสองมันบ่มีแม่มันก็บ่มาอีหลีแม่หาหมดนั่น
แม่นนะ เจ็ดบ่บัดนี้ว่านี่เจ็ดหายไปเลยบัดนี้
อืม เออสูตรที่มันมีอยู่สูตรนี้มันบ่มี
บ่เอา
อืมมันก็ครบ
วิ่งรูดหนึ่งกับสี่นี่เน้นตัวไหน
หนึ่งที่หนึ่ง
เน้นหนึ่งนะคะ หลักร้อยแปดกับเก้าได้น้ำหนักเท่ากันเอาชุดวิ่งนะคะ ตัวที่หายไปคือเจ็ดแล้วก็หกนะคะ มีเจ็ดมีหกแล้วก็มีศูนย์เนาะหายไป เอามานี่
ว่างั้นมันต้องส้นกันเลข ส้นกันเข้ามาเลยเห็นบ่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
จ้ะ เอาบัดนี้อันนั้น จับคู่สองตัวค่ะ
มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้านะคะหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งเก้าค่ะ
สี่สองสี่สามสี่ห้าสี่เก้า
สี่สองสี่สาม สี่ห้า สี่เก้านะคะ สี่แปดบ่เอาอีกแล้ว
บัวบ่ดอก
ไปวันนี้
อันนี้ก็ห้าสองห้าสามห้าแปดห้าเก้า
ห้าสองห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้าค่ะ
อืม
เอา
นั่นล่ะ
สามตัวบ่มีเห็นบ่
ตามตัวมี
สามตัวบ่จับเป็นบ่
บ่บ่จับ
สามตัวไม่จับ จับเอาเองเนาะ เอฟ ซี มันจับเอาเนาะเอามานี่อันฮะ
จับ เอาเพิ่นจับเอาเองโลด
เน้นตัวใดคะพ่อมานี่
เน้นหนึ่งสี่หนึ่งแปด
เน้นที่หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งแปดค่ะ
ห้าสองห้าสาม
ห้าสองห้าสามค่ะ
เอาอันนี่ได้สี่สอง นี่ได้สี่สองสี่แปดบ่ได้บ่แม่นสี่สามตัวจัว
สี่สองสี่แปดบ่
เออสี่สองสี่แปดสี่เก้าสี่ห้าเนี่ย
เขียนผิดบ่พ่อบอกผิดมันหนึ่ง สี่สองสี่สี่แปดบ่สี่แปดแทนเนาะ
เออ เออเออสี่สองสี่แปด
สี่
สี่เก้าสี่ห้าเนี่ย
เออเอาสี่ห้าขึ้นก่อนสี่เก้าว่าเป็นอย่างเนาะเอา
อืมอืม
เอา
เห็นเลย
เน้นตัวใดมานี่
เน้นหนึ่งสี่หนึ่งแปด
แล้วก็ยังอีก
แล้วก็ ห้าห้าสองห้าสาม
นะเน้นแล้วเหลืออีกสองตัว
อีกอีกสี่สองสี่เก้า
สี่สองเนาะ แล้วก็สี่เก้าเนาะ นี่จ้ะ
เออ นั่นล่ะ
ดอกจันห้าดาวจ้า
หนึ่งสี่หนึ่งแปด
หนึ่งสี่และหนึ่งแปดตามเลขวิ่ง เลขหลักร้อย หลักร้อยแปดกับเก้าแล้วค่ะ หลักร้อยเผลอบ่ได้นี่หลักร้อยมาดีเลยพ่อนี่ นี่ค่ะ
เก้าเก้า เก้าหันหัวเป็นหกอีกเลยที
เออเก้ากันหัวเป็นหก <laughs> เว้าบ่ขาดกับมาตลอดเนาะกันโจเว้าเนาะโอ้ปากคือเป็นนั่นน่ะ
ให้มันหันมาโลดหันมาก็ว่าถึงสูตรนี้คือเก่าหั่นล่ะ
เนาะ เอาขนาดนั้น
อืม
ขอทวนตัวเลขนะทวนละบ่คือว่าท่านทวนนี่เราพอเนาะ
บ่
เอา พ่อเซียนนาข่าลาวแล้วนะรอบสองทุ่มครึ่งสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีตรงเป๊ะสองกุมภาสองห้าหกเก้าแล้วนะวิ่งรุ่นหนึ่งกับสี่เน้นที่หนึ่งหลักร้อยมีแปดกับเก้านะคะระวังแปดกับเก้านี่คันเก้ากับหัวก็เป็นหก <laughs> โอ้ยอย่าเว่าไปหลายหลายแอดก็สิว่า กากาเว่าให้ระวังไว้นะคะ ส่วนมากมักเป็น แล้วก็ชุดวินหนึ่งสี่ห้าแปดเก้าสองสามนะคะ สองตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสี่สองสี่แปดสี่ห้าสี่เก้า ห้าสองห้าสามห้าแปดห้าเก้าเน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่สองสี่เก้าห้าสองห้าสาม ดอกจันพิเศษหนึ่งสี่และหนึ่งแปดนะคะพ่อ
อืม
คันแม่นรับตามรัฐบาลไทยกันออกสี่แปดกับบ่แน่คือกันนี่มันชอบมากเลยเนาะ ปกติ
แม่นหลังมันเคยมาตัวตั้งงวดแล้วก็ยังมาเนาะ มันออกเนี่ยออกหกศูนย์ก็ยังออกหกศูนย์เนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าเลขเก้าสองคันเก้าสองนี่ก็บ่มีตามสูตรแม่นบ่มื้อนี้บ่ได้จับเนาะ
มีอยู่เด้สองเก้าก็มีอยู่ฟองบ่ได้เอาใส่
อ๋อเอาซะนะ
ก็อยู่ในเอออยู่ในตารางมันนั่นเด้สองเก้าสองแปดเบิ่งบ่ได้เอาใส่มันหลายตัว
แม่นอยู่ เอาเอาที่จับให้นี่ล่ะ เพิ่นเป็นเซียนแล้วอย่าไปเถียงกับเซียนเด้
คันงวดหลังเสียวมาที่จับให้ดอกสิบหกตัว
<laughs> ว่าเอาเอาเท่านั้นล่ะแค่นี้เพิ่นก็สิลงทุนอันนั้นอยู่ เอาเท่านี้ล่ะ
<laughs>
เนาะแต่ว่าคันเอาหกตัวพ่อก็เน้นให้อะเนาะหมายความว่าถ้าชอบเลขหกตัวก็เอาตามที่เน้นให้ขีดเส้นใต้
เออ อืมมันยินให้หกตัวนั่นล่ะว่าก็เขาตัวเน้นอยู่ดอกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นั่นน่ะ
เจ็ดศูนย์บ่ได้เน้นดิสูตรพ่อเซียนนาข่า
เออสูตรก้อนโบราณเน้นในนั่นน่ะ
อ๋อจ้ะลองเบิ่งนะคะบ่เน้นก็ต้องเอาเนาะค่ะก็ได้อยู่ดอกเอา
อืม อืม ไม่
มาเนาะหลักร้อยแม่นๆนะคะหลักร้อยแม่นๆขอมา
อืม บัดนี้คันว่า เอฟ ซี บ่ซื้อพอบ่เน้นให้เด้บัดนี้
ห่วย
บัดนี้ไปซื้อถ้าตัวเน้นเนี่ย
อ๋อ
มันมันเคยเป็นนี่ตัวซื้อถ้าตัวเน้นตัวบ่เน้นออกซ้ำพากันห้องอยู่โทรมา
บัดนี้
ว่าเอาถ้าตัวเน้นวันนี้เนี่ย
แม่นจ้ะบัดนี้เลขสิบ่ออกซะบ่ห้าสี่หนึ่ง หนึ่งสี่ห้า ห้าสี่หนึ่งบัดนี้เลขความฝัน
จักแล้ว
เพราะว่ามันวิ่งรุ่นหนึ่งกับสี่เด้เลขฝันนั่นฝันว่าได้เมียได้ลูกสาวผู้หนึ่งนอนเรียงกันสามคนนี่บ่ทันได้ออกนี่
อืม จังว่าแหละมันออกดอกกันเลย
มันมาแต่สามเก้า สามเก้าสองรอบ
อืม อืมเดี๋ยวก็สิมาหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็อีก
เนาะเขาล็อกพอดีนะพ่อเนาะ
อืมหาสองมันน่ะมันมาเลย
เนาะเอาบาดนี้ได้เวลาแล้วค่ะพ่ออวยพร เอฟ ซี มีโชคแน่ค่ะพ่อ
เออว่างั้นก็ เอฟ ซี ก็พอได้อยู่ดอกเพิ่งวิ่งเพิ่งจับคู่เอองวดนี้ก็ว่าที่เขาอีกที่นั่นละก็ เอฟ ซี เบิ่งเอาพิจารณาเอาตรงกับอาจารย์ได้ก็จับมันโลดก็ เอฟ ซี มีเงินมีทองโชคดีกับส่งโจพารวยคือเก่าเด้อ เอฟ ซี ก็ได้
ค่ะพ่อกราบขอบพระคุณค่ะพ่อที่แบ่งปันแนวทางฝาก เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงหันหน้าไปทางใดก็ได้จับแต่เงินนะพ่อเด้อบัดเด้อ
เออ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ล่ะ
ค่ะ
กำลังกำลังสิเบิ่งห้าน้อยเด้
บ่ <laughs> เอาเอาเอารายวันนะคะผู้ใดอยากได้แนวทางรายวันรวยรายวันก็โทรหาพ่อเซียนนาข่าได้โดยตรงนะคะเข้าตลอดเข้าดีมากๆนะก็ลองเบิ่งอยากรู้ต้องพิสูจน์นะคะโทรหาพ่อโดยตรง
พิเศษพิเศษก็ได้อยู่มือนี่พิเศษทั้งบนทั้งล่าง
บ่
อืม
เพิ่นชอบออกดีตัวคันตรงมือไทยมือลาวสิเอา
อืม
กะซั่นก็สิลงเวทีก่อนเด้อพ่อให้เพิ่นได้อันนั้นก่อนก็
เออ
โปรดใช้วิจารณญาณในการ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภุสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอดขอให้แตกสามตัวสองตัวเด้อขามคงไปเล่าแรงเนาะ ซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มี หนึ่งถึงห้า สามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้ายเฮงปังดังรวยทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ